สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากเกาหลี มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Black House 2007 เรื่องราวของชายผู้ขายประกัน ที่ต้องพบเจอเหตุการณ์แปลกๆ เมื่อจู่ๆลูกค้าของเขาได้เสียชีวิตอย่างกระทันหัน เขาจึงสังหรณ์ใจว่าการตายในครั้งนี้ มันต้องมีเงื่อนงำอย่างแน่นอน เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟัง ได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาก็พบกับจุนโอ พนักงานฝ่ายตรวจสอบบริษัทประกัน ตอนนี้เขากำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาล เพื่อที่เขาต้องการจะพบกับลูกค้าคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าคังกีแท แต่พอไปถึง หัวหน้าของเขาก็ได้เล่าให้ฟังว่า คังกีแทคนนี้แหละ เขาเหลี่ยมเยอะมากๆ เขาเปลี่ยนโรคทุก120 วัน เพื่อต้องการจะเอาเงินค่ารักษาตัว หรือพูดง่ายๆว่า เขาคือนักต้มตุ๋นนั่นเองครับและที่มาในวันนี้ คือหัวหน้าอยากจะให้จุนโอโชว์ฝีมือ เกลี้ยกล่อมให้คังกีแทเซ็นยกเลิกธุรกรรม แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนขี้สงสาร เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เขาจึงไม่สามารถทำได้ นั่นจึงทำให้เขาถูกหัวหน้าสวดจนยับ และไม่กี่วันต่อมา จุนโอก็ได้รับสายแปลกๆ โดยสายนั้นได้ถามว่า ถ้าปิดชีวิตตัวเองจะได้เงินหรือเปล่า จุนโอที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็บอกให้ลูกค้าใจเย็นๆจากนั้นเขาก็ได้อธิบายข้อกำหนดให้กับลูกค้าฟัง แต่เขาก็บอกนะครับ ว่าถ้าเธอทำแบบนั้น คนที่อยู่ข้างหลังหรือครอบครัวจะเสียใจที่สุด อย่างเช่นเขาที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หนังก็ย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า ในสมัยตอนเด็ก น้องชายของจุนโอได้ปิดชีวิตตัวเองลง เขาที่ไม่สามารถช่วยได้ จึงรู้สึกผิดจนถึงทุกวันนี้ พอถึงตอนค่ำจุนโอก็ได้กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ และทุกๆวัน เขาก็จะเช็คดูโทรศัพท์ว่ามีใครได้ติดต่อเข้ามาหรือเปล่า และในวันนั้น หมอจางแฟนสาวของเขาก็ได้มาหา โดยเธอจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับเขานั่นเอง เช้าวันต่อมา จุนโอก็ได้เข้าพบกับหัวหน้า และหัวหน้าก็ได้มอบหมายงานให้กับเขา โดยหัวหน้าบอกว่า เขาอยากให้จุนโอไปพบกับลูกค้าคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกค้าของพนักงานคนก่อน แต่พนักงานคนนั้นทำเรื่องไม่ดีเอาไว้ เขาจึงอยากจะให้จุนโอไปแทน และด้วยความที่เป็นหน้าที่ จุนโอก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ในวันนั้นเขาเดินทางไปที่เมืองเมืองหนึ่ง เพื่อจะตามหาบ้านเลขที่ 34 ซึ่งเป็นบ้านของพักซุงแบ และพอไปถึง เขาก็ได้แนะนำตัวให้รู้จัก แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆโบฮุนลูกชายของพักซุงแบ ได้ปิดชีวิตตัวเองอยู่ในห้อง จุนโอที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมากๆ พอตำรวจมาถึง ตำรวจก็ได้ถามว่าเขารู้จักครอบครัวนี้หรือเปล่า ทางด้านจุนโอก็บอกว่าไม่ และเขาก็เพิ่งจะเจอกันเป็นครั้งแรก แต่จู่ๆจุนโอก็บอกนะครับ ว่าเรื่องนี้มันมีบางอย่างแปลกๆ เขาบอกว่าตอนที่เจอศพ พักซุงแบไม่มีอาการตกใจอะไรเลย แถมยังหลบสายตาของเขาอีกด้วย วันต่อมา จุนโอก็ได้เอาเรื่องนี้ไปรายงานกับหัวหน้า และเขายังสืบข้อมูลได้อีกว่า โบฮุนนั้นไม่ใช่ลูกแท้ๆของพักซุงแบ แต่เขาคือลูกของยุนอีวา หญิงที่เป็นภรรยาใหม่นั่นเอง และที่มันน่าแปลก คือพักซุงแบเอาเงินจากที่ไหน มาจ่ายค่าประกันถึงเดือนละ 800,000 วอน ในเอกสารบอกว่าเป็นช่างโลหะ แต่ดูเหมือนเครื่องจักรทุกตัว จะไม่ถูกเปิดใช้งานเลย แถมครอบครัวนี้ก็ทำประกันเอาไว้ทุกคนอีกด้วย หัวหน้าที่ได้ยิน เขาก็บอกว่ามันแปลกจริงๆ แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน จู่ๆก็มีเรื่องที่น่าตกใจได้เกิดขึ้นนะครับ เมื่อตำรวจแจ้งว่า พักซุงแบกับภรรยาของเขา ไม่ติดใจกับเหตุการณ์ตายในครั้งนี้ ทางตำรวจจึงได้ส่งศพกลับไปให้พวกเขาที่บ้าน ทางด้านจุนโอก็พยายามจะห้าม เขาบอกว่าเรื่องนี้มันแปลกๆ เหมือนจะเป็นการฆ่าเอาเงินประกัน เขาพูดพร้อมยื่นหลักฐานให้กับตำรวจดู แต่ตำรวจก็ไม่สนใจนะครับ ต่อมา จุนโอก็ได้ไปหายุนอีวา และตอนนั้นเขาก็เห็นว่าที่ข้อมือของเธอ มันมีรอยแผลแปลกๆ แต่ยังไม่ทันจะคุยกัน จู่ๆพักซุงแบก็ได้เดินเข้ามา แล้วเขาก็ยื่นซองจดหมายให้กับจุนโอ ซึ่งจุนโอก็เห็นว่าในนั้น มันเป็นหนังสือทวงค่าสินไหมนะครับ นั่นยิ่งทำให้เขามั่นใจ ว่าพักซุงแบต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน ในวันนั้น เขามาคุยกับหัวหน้า ว่าจะเอายังไงกันต่อ ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ เหตุการณ์ไม่ดีอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะพวกเขารู้มาว่า พักซุงแบกับภรรยา มีเงินประกันคนละ300 ล้านวอน หัวหน้าจึงสั่งให้จุนโอ ตามสืบข้อมูลอีกครั้ง โดยจุนโอได้ไปหาผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอเป็นเพื่อนพักซุงแบตั้งแต่ตอนเด็กนะครับ เธอบอกว่าพักซุงแบเป็นคนแปลกๆ ไม่สุงสิงกับใคร แถมที่โรงเรียน เขายังเคยเอาไก่มาแขวนคออีกด้วย แค่นั้นยังไม่พอ จุนโอกับหัวหน้า ก็พบว่าพักซุงแบเคยตัดหัวแม่มือตัวเอง แต่ในเอกสารระบุว่าเป็นอุบัติเหตุจากเครื่องจักร และนับตั้งแต่วันนั้น พักซุงแบก็ได้มาทวงค่าสินไหมกับบริษัทนะครับ จุนโอจึงบอกว่าตอนนี้เรื่องยังไม่อนุมัติ ให้เขารอก่อน แต่ดูเหมือนเขาจะไม่พอใจ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราด บวกกับสายตาที่ดูโกรธแค้น และเขาก็ได้ถามว่าจุนโอนั้นพักอยู่ที่ไหน จุนโอที่ได้ยินเขาก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัย เขาจึงบอกว่าเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับงานเขาขออนุญาตไม่ตอบ พอถึงตอนค่ำ จุนโอก็ได้กลับมาที่ห้องแต่จู่ๆเขาก็ต้องแปลกใจ เมื่อจู่ๆเขาพบว่ามีข้อความ ได้ถูกส่งเข้ามาถึง30 ครั้งแต่ข้อความพวกนั้นก็ไม่มีใครพูดนะครับ ทีแรกเขาก็คิดว่ามีคนแกล้งแต่พอเขาตั้งใจฟัง ปรากฏว่าเสียงนั้นคล้ายกับอยู่ใกล้ๆรางรถไฟ เขาจึงรู้ทันที ว่าคนที่ส่งมาคือพักซุงแบ แต่เขาก็งง ว่าพักซุงแบมีเบอร์โทรเขาได้ยังไง เขาจึงรีบไปเปิดดูที่ช่องจ่ายบิล ปรากฏว่าบิลโทรศัพท์มันได้หายไป และแน่นอนว่า รายละเอียดที่พักของเขาก็อยู่ในนั้น เช้าวันต่อมา จุนโอก็ได้คุยกับฮันซึงกิว ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาเกี่ยวกับเรื่องไซโคเฟสโรคที่ไม่มีความรู้สึกไม่รู้จักความเจ็บปวด ไม่รู้ถึงความรับผิดชอบและยิ่งไปกว่านั้นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง พวกเขาจะลงมือทำอย่างไม่ลังเล ตัดจากมาที่บริษัทจุนโอก็ได้พบกับพักซุงแบอีกครั้ง และดูเหมือนเขาจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ หัวหน้าที่มาเห็นเหตุการณ์ เขาที่เกรงว่าจะเป็นเรื่องไม่ดีเขาจึงรีบมาห้ามเอาไว้ พอถึงตอนค่ำ หัวหน้าก็บอกกับจุนโอ ว่าเรื่องสินไหมของพักซุงแบนั้นผ่านแล้ว โดยเขาให้เหตุผล ว่าเราไม่มีหลักฐานเพียงพอที่บอกว่าพักซุงแบเป็นคนทำแต่ยังไงก็ตาม จุนโอก็จะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับเขาเดินทางไปหายุนอีวาที่บ้าน เพื่อที่เขาจะเตือนให้เธอระวังตัว พอถึงตอนเลิกงาน จุนโอก็ได้กลับมาที่คอนโดของเขาแต่ยังไม่ทันจะเปิดประตู จู่ๆเขาก็ได้รับสายจากแฟนสาว ที่โทรมาบอกว่าเจ้าแม็กกี้ของเธอ ได้ถูกใครบางคนฆ่าตาย ขณะเดียวกัน จุนโอก็เห็นว่าที่หน้าห้องของเขา มันมีห่ออะไรบางอย่างได้ถูกวางอยู่ พอเขาได้เปิดดูก็ตกใจมากๆเมื่อเขาเห็นว่านั่นคือหัวของเจ้าแม็กกี้ และยังไม่ทันจะข้ามคืน ทางตำรวจก็ได้รับแจ้ง ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ข้างสะพาน ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเขาคือศาสตราจารย์ฮันซึงกิวนั่นเอง และที่ข้างศพก็พบกล้องวิดีโอแต่ memory card นั้นหายไป พอจุนโอได้รู้ข่าว เขาก็รีบไปที่สถานีตำรวจแล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นฝีมือของพักซุงแบ เพราะก่อนหน้านี้สุนัขของแฟนเขาก็ถูกจัดการไปด้วย แต่ถึงจะพูดยังไง ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับเพราะยังไม่มีหลักฐาน ต่อมา จุนโอก็ได้ไปแจ้งเรื่องนี้ให้กับแฟนของเขาทราบเธอที่เป็นห่วง จึงพยายามห้ามไม่ให้เขาเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้อีก แต่เขาก็ไม่ฟัง นั่นจึงทำให้ทั้งคู่ได้ทะเลาะกัน พอจุนโอกลับมาถึงห้อง เขาก็พยายามค้นหาคำตอบ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ และจู่ๆเขาก็บังเอิญไปเจอกับบทความ ที่เกี่ยวกับคนป่วยเป็นโรคไซโคเฟส ซึ่งเขาก็จำได้ ว่ายุนอีวามีรอยแผลอยู่ตรงข้อมือ เขาจึงรู้ทันที ว่าเขาคิดผิดมาตลอดเพราะคนที่ทำเรื่องนี้ไม่ใช่พักซุงแบ แต่คือยุนอีวานั่นเอง เขารีบกลับไปบริษัทแล้วค้นหาเอกสารของเธอ จนสุดท้ายเขาก็ได้พบกับข้อมูลบางอย่าง ซึ่งกล่าวถึงยุนอีวา ที่เคยเปลี่ยนสามีมาแล้ว3คน ซึ่งคนแรกมีชื่อว่ากามินยู เสียชีวิตจากถูกเหล็กทับ คนที่2มีชื่อว่ามายางชิก เสียแขนจนพิการ และคนสุดท้ายก็คือพักซุงแบ ที่เสียนิ้วไปหนึ่งข้าง แต่ตอนนี้จะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ เพราะพักซุงแบกำลังเอาแขนเข้าเครื่องจักร โดยคนที่ควบคุมก็คือยุนอีวานั่นเอง ใช่แล้วครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เป็นฝีมือของยุนอีวา เธอป่วยเป็นโรคไซโคเฟส แต่ยังไงก็ตาม จุนโอกับหัวหน้า ก็ไม่สามารถหาหลักฐานมาเอาผิดเธอได้ หัวหน้าที่ไม่รู้จะทำยังไง เขาจึงส่งมายงชิก เจ้าหน้าที่ที่โหดที่สุด ไปขู่กับเธอว่าให้เลิกทำแบบนี้ซะ แต่ดูเหมือนเธอจะไม่กลัวเลยนะครับ แค่นั้นยังไม่พอ เธอยังไปที่ห้องของจุนโอ แล้วเธอก็ทำลายข้าวของจนพังเละเทะ พอจุนโอมาถึง เขาก็เห็นว่ากุญแจได้หล่นอยู่ที่พื้น เขาจึงรู้ทันทีว่าตอนนี้แฟนของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย เขาจึงรีบโทรไปแจ้งตำรวจ แต่ตอนนั้นตำรวจก็ไม่ว่าง นั่นจึงทำให้เขาได้เข้าไปที่บ้านหลังนั้นคนเดียว และพอไปถึง เขาก็เห็นว่ามีรอยเลือด ได้ถูกลากไปที่ห้องใต้ดิน พอเขาเดินลงไปดู สิ่งที่เห็นก็ทำให้เขาตกใจมากๆ เมื่อเขาเห็นว่ามายงชิกถูกจัดการไปแล้ว ขณะเดียวกัน เขาก็ได้พบกับหมอจางที่ถูกจับตัวเอาไว้ แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร ยุนอีวาก็ได้เข้ามานะครับ พวกเขาจึงรีบหาที่หลบซ่อน แต่ดูเหมือนว่าจะหลบไม่พ้นสายตาของเธอ ยุนอีวาก็บอกว่า เธอเตือนไปแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่น พอพูดจบ เธอก็จะเข้าไปเล่นงานพวกเขา แต่โชคดีที่จุนโอได้พาหมอจาง เข้าไปหลบในตู้ได้ทัน นั่นจึงทำให้เธอไม่สามารถเล่นงานพวกเขาได้ ขณะเดียวกัน ตำรวจก็ได้มาที่นี่ และที่มันเป็นแบบนี้ คือพวกเขาได้เห็นคลิปหลักฐาน ที่ศาสตราจารย์ฮันซึงกิวได้ถ่ายเอาไว้นะครับ แต่กว่าจะหา memory card เจอ หมอก็ต้องผ่าตัดหลายขั้นตอน เพราะศาสตราจารย์ฮันซึงกิว ได้กลืน memory card อันนั้นเข้าไป เพื่อที่เขาจะป้องกันไม่ให้ยุนอีวารู้ และเมื่อตำรวจมาถึง พวกเขาก็รีบช่วยจุนโอกับหมอจางออกไปทันที ส่วนยุนอีวาที่แอบอยู่ข้างใน เธอก็ยอมถูกไฟคอกตาย เพื่อจะหนีความผิดที่ทำ และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบหนังสยองขวัญแนวสืบสวน บรรยากาศที่ดูลึกลับ อบอวลไปด้วยปริศนาที่รอการคลี่คลาย ดูตอนแรกจะรู้สึกว่าหนังเอื่อยๆช้าๆ แต่พอถึงช่วงไคลแม็กซ์หนังกลับทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว แต่ก็อย่างที่ว่าล่ะครับ นี่เป็นเพียงการสปอยหนังเท่านั้น ถ้าผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมตามอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน และก่อนที่จะจบคลิป ผมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ